ดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอวิดีโอจำลองเหตุการณ์ภัยจาก SMS ที่ถูกส่งเข้ามาในเครื่องมือสื่อสารของเรากันนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เอ๊ะ มีข้อความเข้ามานี่ เอ๊ะ เป็นข้อความอะไรกันนะ เปิดดูสักนิดสิ โอ้โห เงินอะไรเนี่ย รวยแล้วรวยแล้ว ต้องกดที่ลิงก์ใช่ไหมเนี่ย เอ้า พี่เอ ดีใจอะไรขนาดนั้นเนี่ย อ๋อ ก็เนี่ยไง SMS ส่งข้อความมาว่าพี่น่ะได้เงินตั้ง1 ล้านบาทเชียวนะ เขาให้กดลิงก์และกรอกรหัสน่ะ แต่พี่ทำไม่ค่อยจะเป็น แกมาก็ดีแล้ว ทำให้พี่หน่อยสิ ได้ได้ได้ เดี๋ยวฉันทำให้นะ เสร็จยังเนี่ยบี เสร็จแล้วจ้ะ แต่ฉันว่ามันแปลกๆนะพี่เอ เฮ้ย ไม่แปลกหรอก ถ้าฉันได้เงินมานะ ฉันจะให้แกด้วย ค่าที่แกช่วยฉันกรอกข้อมูลน่ะ จริงเหรอจ๊ะพี่เอ ขอบคุณนะจ๊ะ ฮึมฮึมฮึมฉันได้ข้อมูลแกมาแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า บีบีบี แกมาช่วยพี่ดูหน่อยสิ พี่ไม่มีบัตรเครดิต แต่ทำไมมันมีบิลค่าบัตรเครดิตมาล่ะ เป็นแสนๆเลยนะ ไหนไหนไหน เอามาดูซิ โอ้โห จริงด้วย แต่พี่มั่นใจเหรอว่าพี่ไม่มีบัตรเครดิตจริงๆน่ะ แน่สิ พี่ไม่มี ทำไงดีล่ะทีนี้ งั้นพี่ก็เอาเงินที่ได้ล้านหนึ่งมาจ่ายสิ มันได้เงินที่ไหนล่ะ เออ เรื่องนี้ก็เหมือนกัน ไม่มีเงินเข้ามาเลยสักบาทตั้งแต่วันนั้นที่ฉันให้แกกรอกข้อมูลให้น่ะ หรือว่าพี่จะโดนหลอก ฉันเพิ่งได้ยินข่าวว่าคนในหมู่บ้านได้ SMS เหมือนพี่เลย แล้วก็คลิกลิงก์กรอกข้อมูลไป ตอนนี้มีตำรวจมาที่บ้านด้วยนะ บอกว่าพี่เขาไปหลอกลวงคนอื่น โดยเขาให้ดูบัตรประชาชนด้วยนะ แต่พี่เขาบอกว่าไม่ได้ไปหลอกใคร ตอนนี้โดนตำรวจสอบสวนอยู่น่ะ ตายแล้ว ตายแล้ว ฉันทำยังไงดีล่ะเนี่ย ฉันว่าพี่ไปแจ้งความดีกว่า หากเกิดเรื่องขึ้นมาพี่จะได้มีหลักฐานว่าพี่ก็โดนหลอกเหมือนกัน ไปไปไป แกพาฉันไปแจ้งความที จากเหตุการณ์จำลองข้างต้น ผู้กระทำความผิดจะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2560 มาตรา 14 ผู้ใดกระทำความผิดที่ระบุไว้ดังต่อไปนี้ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ วรรคหนึ่ง โดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนอันมิใช่การกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญา วรรค 2 นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ ความปลอดภัยสาธารณะ ความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศ หรือโครงสร้างพื้นฐานอันเป็นประโยชน์สาธารณะของประเทศ หรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน วรรค 3 นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใด ๆ อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร หรือความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้ายตามประมวลกฎหมายอาญา วรรค 4 นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใด ๆ ที่มีลักษณะอันลามก และข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ วรรค 5 เผยแพร่หรือส่งต่อซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์ตามวรรค 1 วรรค 2 วรรค 3 หรือวรรค 4 ถ้าการกระทำความผิดตามวรรค 1 มิได้กระทำต่อประชาชน แต่เป็นการกระทำต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ผู้กระทำ ผู้เผยแพร่ หรือผู้ส่งต่อซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ดังกล่าวต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ความผิดอันยอมความได้ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอจำลองเหตุการณ์ภัยจาก SMS ที่ส่งเข้ามาในเครื่องมือสื่อสารของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใด ดิฉันขอกราบขออภัยมา ณ ที่นี้ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย